เทน้ำแล้วสนุกมากเลย bye bye ยัง bye bye ยัง อู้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 หูอู้หูเทน้ำเทน้ำไป เทน้ำไป อ่ะไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อ่ะเอาน้ำใส่ตรงนี้ น้ำใส่ตรงนี้ อ่ะเทน้ำลง นี่รดน้ำผักนะลูกเห็นไหม อืมตื่นเช้ามารดน้ำผักให้เต็มเลยโอ้โหนี่เห็นไหมมันออกผลแล้วเห็นไหม เห็นไหมมันออกผลแล้วเนี่ย นี่นี่นี่ <laughs> ยายด่าแล้ว อย่าบอกมันเล่นน้ำอีกแล้วนะ เดี๋ยวไม่สบายเลยนะ ไม่ได้เลยนะ อืมน้องเคถึงก็ต้องรีบออกไปนะ เข้าใจไหมอ่ะรดน้ำเสร็จแล้ว อ่ะเทน้ำใส่อันนี้ให้เต็มเลย เทน้ำใส่ตัวนี้ให้เต็มเลยลูก เต็มยังเต็มยังคะ เต็มยังคะ เต็มละอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว